ข้อนี้เป็นรวมแรงอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเจอแรงสองแรงแบบนี้จะรวมแรงทำอย่างไรนะครับ สามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา ให้ขนานครับ ให้ขนานกับแรงแต่ละตัว เห็นไหมจะสังเกตเห็นว่า F2 จะขนานกับตัวนี้ F1 จะขนานกับฝั่งนี้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เห็นไหม เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนพอดี แล้วคำตอบจะอยู่ที่เส้นทะแยงมุมครับคำตอบจะอยู่ตรงนี้ นี่คือคำตอบครับ ผลรวมที่ถูกต้อง ใช้ไม้บรรทัดวาด แล้วก็วัดออกมาเช่นเดียวกัน อันนี้บางตำราเรียกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมครับบางตำราเรียกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยม จะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็ตาม สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้หมดเลยครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้คำตอบจะอยู่ที่เส้นทะแยงมุมนะครับคำตอบจะอยู่ที่เส้นทะแยงมุม ตัวนี้คำตอบจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายแล้วลากเป็นเส้นตรง ซึ่งตัวนี้เรียกอีกอย่างว่าอะไรนะหางต่อหัว อันนี้สร้างรูปสี่เหลี่ยมเรียกชื่อได้หลายแบบ
อีกอันนึงนะขอหน่อย
เป็นไงครับสงสัยไหม
จะโดน
ไม่มีคำถามเลยเหรอครับ อยากรู้ว่ามันยาวเท่าไหร่ก็วัดเอาอีกด้วยไม้บรรทัดครับโอเคนะเลื่อนแล้วนะ จากที่เราดูการรวมแรงหรือหาแรงลัพธ์มาหลายข้อแล้ว ทีนี้ข้อที่4จะเป็นการแยกแรงองค์ประกอบครับ แยกองค์ประกอบของแรง หรือแยกแรงองค์ประกอบก็ได้ครับ หรือเรียกง่ายๆภาษาพูดคือแตกแรงครับหรือแตกแรงนั่นเอง ทำอย่างไรทีนี้แตกแรง แตกแรงทำอย่างไรครับ ในโจทย์บอกว่า เด็กคนหนึ่งออกแรง100นิวตัน มีแรง100นิวตันนะครับ ดึงรถให้เคลื่อนที่ไปตามแนวระดับ มีสมมุตินี่เป็นรถแล้วกันเนาะ รถนะครับ ดึงรถนะครับ F ให้มา100นะครับ F ให้มา100นิวตัน ดึงรถให้เคลื่อนที่ไปตามแนวระดับนี่ โดย ทำมุม42ครับ มุมตรงนี้42แนวระดับเรียกอีกอย่างว่าแนวอะไรครับ แนวระดับเรียกอีกอย่างว่า แนวราบอันเดียวกันนะ เพราะนั้นทำมุม42กับแนวระดับก็คือทำมุมแบบนี้ ถ้าทำมุมกับแนวดิ่งก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะอยู่คนละฝั่ง แนวระดับกับแนวดิ่งนะครับ
คนนี้ก็ยิ่งสึกว่า คนไหนเรามันมีแบบนึง มันไม่ได้
แต่โจทย์ถามหา องค์ประกอบของแรงทั้งสองแนวเลยนะครับ แนวระดับก็หาแนวดิ่งก็หา หาทั้งสองแนว ดังนั้นเราก็จะต้องแตกแรงหรือ แยกองค์ประกอบของแรงออกดังนี้ครับ วิธีง่ายๆคือ ทำกากบาทใส่ตรงหางของเขานี่ ทำกากบาทใส่เลยนะครับ นี่ครับกากบาท นี่นะครับ เมื่อทำกากบาทใส่เรียบร้อยจะพบว่า แนวดิ่งก็เป็นแกนอะไรพอดีครับ แกน y ใช่ไหม แนวราบก็เป็นแกน x แกน x แกน y เรียบร้อยนะครับ พอแยกแรงองค์ประกอบครับ F ตัวนี้ขีดทิ้งเลยนะ แยกออกมาครับ Fx ครับ เป็นชื่อใหม่นะ แยกออกมาแล้วเป็น fx และตรงนี้ก็เป็น y มันไม่สวย เดี๋ยวทำยังไงมันจะกลับคืน ลบออกก่อนนะ ไม่ตรงไม่ตรง ตรงนี้ครับ แยกมาทางนี้ เป็น fy จากสองแรงรวมเป็นหนึ่งได้ จากหนึ่งแรงก็แยกเป็นสองได้เหมือนกันครับ นี่คือจากหนึ่งแรงแยกออกมาเป็นสอง โดยใช้หลักคอสไซน์มาช่วยเหมือนเดิม เพราะตอนรวมเราก็ใช้กฎโคไซน์ได้ ตอนแยกก็ใช้คอสไซน์ได้แยกไว้คนละฝั่งเลยนะครับ หลักการคือ ใกล้มุม ใกล้มุมให้เป็นคอสไกลมุมเป็นไซน์ใกล้มุมคอสไกลมุมไซน์นะครับ เวลาเราลงจะได้ถูกต้อง ใกล้มุมเป็นคอสไกลมุมเป็นไซน์ย้ำอีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้น fx จะเป็นคอสหรือเป็นไซน์ fx ใกล้มุมหรือไกลมุม ฝั่งของ x นี่ติดมุมหรือไม่ติดมุม ติดมุม 42 นะครับ แต่ฝั่งของ y ไม่ติดมุม 42 นะครับ อยู่คนละฝั่ง ดังนั้นฝั่ง x จะต้องเป็นคอสครับ f cos 42 ส่วนฝั่ง y จะเป็นไซน์ครับ f sin 42 แบบนี้ชัดนะครับ ฝั่ง x ติดมุมเป็นคอสฝั่ง y ไม่ติดมุมเป็นไซน์ถ้าไปเจอข้ออื่นครับ เหมือนกัน เปลี่ยนไซน์เปลี่ยนคอสตามนี้ เปลี่ยนมุมตามโจทย์นะครับ โจทย์พาเป็นมุมอะไรก็ตามครับ f เป็น 100 คอส 42 เขาให้มาแล้วเนาะ 0.7431 โอ้โห มันเบียดเกินไป เอา 743 ก็พอ มันเบียดเกินไป อันนี้ 100 ไซน์ 42 ไม่มีอาจจะต้องใช้ตารางครับ เปิดตารางไซน์คอสนะครับ ถ้าไม่มีมันจะประมาณเท่าไหร่ 669 นี่แหละนะครับเพราะว่า จำได้อยู่นิดนึงครับ100คูณ 0.669 นั่นคือไซน์42 ส่วนคอส42 เขาให้มาพอดีก็เลยสบายไป แต่ไซน์เขาไม่ได้ให้มานะครับ เป็นอย่างไรบ้าง
ถ้าจะคอยถึงเลยเออไม่บอก คอยจะต้องเออนอกคอยดูถึงเขา
คูณเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็น 74.3 นิวตัน นี้เป็น 66.9 นิวตัน เพราะนั้นสองแรงนี้คือแรงองค์ประกอบของ 100 นะครับ 100 แยกออกมาแล้วเป็น 74.3 กับ 66.9 นี่คือองค์ประกอบของแรงหรือแรงองค์ประกอบนั่นเองโอเคนะ ข้อ 4 เป็นการแยกแรงองค์ประกอบ ข้อที่ผ่านมา 1 ถึง 3 เป็นการหาแรงลัพธ์หรือแรงรวม เพราะเราจะต้องได้เอามาใช้นะเอามาใช้